ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลงมาลอยกระทงลงในสายทาน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ะ
ฟาดข่าวบันเทิง
ฟาดข่าวบันเทิงโชะโชะฟาดทุกประเด็นที่เป็นข่าวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 3ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ
Facebook ของเรามี 2 อันนะครับ ข่าว Workpoint 23 นะครับ อีกอันนะครับ Workpoint Entertainment ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือวันนี้ใครอยากจะชวนพี่ตุ๊กกี้ไปลอย อยากจะชวน
<laughs>
ใครนู่นใครนี่ไปลอย คอมเมนต์มาได้
ไปเหรอ
ไป
ไปอะก็ชวนทั้งสามไปสามคนเราไงแต่ไม่ต้องแยกกันชวนล่ะ
เราพร้อมที่จะไป
ก็ไม่รู้เผื่อ
เออ
ลอยอังคารกับทุกคน
ไม่ใช่
เอ้ย
ลอยกระทงลอยกระทง
ลอยกระทง
น้องไปไหน
น้องไม่ได้ไป น้องอยู่เวิร์กพอยต์ถึง 4-5 ทุ่มแหละวันนี้
อ๋อ
โอ้
น้องมีงาน
ใช่น้องมีร้องเพลง <laughs> พี่รู้ว่าพี่ตามเชียร์
ใช่น้องมีร้องเพลง จ้ะ
ครับ
คุณ
ผมไปกับครอบครัวไปกับลูกพาลูกไปลอยครั้งแรกของเขา
พี่ตุ๊กล่ะ
ไปเหมือนกันค่ะไปด้วยลอยด้วย
ไปไหน
แล้วก็เสียสติด้วย
<laughs> จะอะไรก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังตัวเองนะคะมาถึงฟาดข่าวบันเทิงค่ะไม่พูดถึงคู่นี้ไม่ได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่ากำลังฟินหวานเจี๊ยบเลยนะคะกับ
ครับ
อืม
โบเมลดาแล้วก็คุณอเล็กต้องบอกว่าก่อนหน้านี้โบก็มีหลุดแบบ เปรยๆมาว่าแบบ
ไปเปย
ไม่รู้นะก็คุยกันอยู่
อืม
ทีนี้ไปเจอในงานอีเวนต์ไปเจอคุณอเล็กธีรเดชบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยสัมภาษณ์ไปม้วนไปหูแดงไปนักข่าวก็กรี๊ดกราดไปกันเนี่ยอะคำสัมภาษณ์วันนี้นี่แหละก็ถามเลยว่าคบกันหรือเปล่าเขาก็เปรยมาแล้วล่ะว่าอะเพิ่งเริ่มดูใจศึกษากันมาได้2
เอ้ย ไอ้
เดือน
ครับ
แต่อยากให้ค่อยเป็นค่อยไปทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนอยากให้ค่อยๆดูกันไปรวมไปถึงพออเล็กพูดมาเสร็จปุ๊บไปเจอโบเมลดาในงานตอนเย็นเขา
ครับ
อืม
ไปเปิดต้นคริสต์มาสกันเมื่อวานนี้นะคะอ่ะไปเจอโบก็ต้องถามต่อว่าอ้าวอเล็กพูดมาอย่างนี้โบล่ะว่ายังไง
ครับ อ๋อ
โบก็บอกว่าก็ตามที่เขาพูดนั่นแหละค่ะก็เพิ่งเริ่มศึกษาดูใจกันจริงๆนั่นแหละแต่มันมีช็อตฟินไงของทั้งคู่นี้ในเรื่องของการหยอดคำพูดไปมา
อืม อืม
อืม
อย่างเช่นอเล็กเขาก็จะบอกถึงโบว่าก็น้องเขาน่ารัก
เออ
เออ
สัมผัสได้ว่าน้องเขาน่ารักจริงๆอย่างโบก็บอกว่าพี่คะในใจหนูมีแต่เขาเอ้
อืม โอ้
อุ้ย
ย
ย
ฟินไม่ไหวไปฟังสัมภาษณ์ที่เรานำมาปฏิปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ
ผมคิดไว้ว่าผมจะไม่เขิน เพราะว่าพี่ๆคงอยากได้ moment เขิน ก็เลยเขินให้ ผม keep cool อยู่ ไม่ cool เลยเหรอ ไม่รู้เลย ไม่รู้เขิน บอกทุกคนตรงนี้ได้ตรงๆเลยครับผมว่าเพิ่งเริ่มได้แบบเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยเองที่จะเรียนรู้ศึกษากัน ก็คือเหมือนเราได้เคยได้ร่วมงานกันมาก่อน เคยได้ทำงานกันมา แล้วก็แบบไปออกรายการมาถ่ายรายการอะไรเงี้ยมันเหมือนเราเองจู่ๆก็แบบ น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
ว้าว
ณวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า เราค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของเราเองแล้วอ่ะเราก็ยินดีที่จะพูด
แล้วถ้าเขาบอกเขาแบบอยาก เดินหน้าเต็มที่เลย เหยียบคันเร่งเลยเรายังไงคะ
ถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
มันไม่เขินไม่ได้แล้วไหมอ่ะฮะ
จริงๆอ่ะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านั้นนะคุยเรื่องของพี่เขาด้วย ก็เลยแบบเหมือนในหัวยังคิดเรื่องนั้นอยู่อะค่ะ ก็เลยแบบ เผลอพูดไปใจหนูมีแต่เขา
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ ไม่ใช่อะไรนะ
เนี่ยเหรอ
ใจอยู่ที่เขาอีกเหรอ
ไม่รู้ไปฟังเอาไม่รู้ไม่รู้
ใจหนูอยู่ที่เขาเมื่อกี้หนูพูดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
ก็น่ารักเหรอ
สัมผัสได้ถึงความเขิน
ครับ
จริง
นี่มันเริ่มต้นจากรายการรายการหนึ่งของช่อง YouTube ที่อเล็กเป็นพิธีกรนี่แหละแล้วเขาก็เอาโบเมลดาเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญ
ใช่ แขกเชิญ
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเกินพี่น้องอะ
ใช
อืม่
แต่งตัวก็เหมือนกันใส่เอี้ยมมาเหมือนกันเนี่ยดูสิ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่ได้เตรียมกันนะ แต่ความรู้สึกลึกๆของแบบคนเผือกข้างนอกอะเนาะ
ครับ
ต้องมีไลน์คุยกัน
เออ
และสำคัญคือตอนกินโชว์อ่ะ
ว่าจะ
มือของน้องโบอ่ะแบบมีแบบว่ามีจับพี่พึ่งอะไรเงี้ย
สัมผัสเหรอ
เออ
เราว่าคู่นี้น่ารักและอีกอย่างนะอเล็กอะเขาบอกว่าวัยเขาอะ32ละ
ครับ
ด้วยอายุอานามอะก็ควรจะมั่นใจแล้วก็เปิดได้แล้ว ถ้าเกิดว่าคิดจะคบใครจริงจัง
ใช
อือฮึ
แล้วเขาก็มั่นใจกับโบ
่
เพราะว่าน้องน่ารักและฉันชอบที่โบตอบอะคืออเล็กบอกนักข่าวว่าอเล็กบอกว่าจะเดินหน้าต่อเหยียบคันเร่งเต็มแบบเต็มเท้าเลย
เออ
อืม
รู้สึกยังไงโอเค ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกัน
นี่ไงโอ้ยจบเลยนะจบเลยทุกอย่างจบ
ครับ
ฉันชอบผู้หญิงคนนี้
จริงใจดี
ชัดเจนจริงใจขอให้ความรักราบรื่นแล้วก็เขาเรียกว่าไปถึงแบบยาวๆเลยอะ
ใช
อืม่
เนาะฟิน
ในเมื่อเคมีตรงกันแล้วไม่ต้องรอใครละ
ครับ
ใช่
และสำคัญขอให้ความรักนี้อยู่แค่สองคนไม่ต้องถามกันแล้วเอาใจคุยกัน
นี
ถูกต้อง
่
แล้วชมพู่เชื่ออะไรอย่างรู้ป่ะผู้ชายคนไหนที่เวลาได้คุยกับโบนะเราว่ามีความสุข เพราะว่าเขาเป็นคนชัดเจน
เขาจริงใจ
แมนแมนแล้วก็เล่นมุกตลอดเวลาเวลาตอบนักข่าวเห็นไหมเขาก็เป็นคนแบบว่าเล่นมุกอะ
นักข่าวกลับไปนะบางคนถามถ้าไม่ใช่เจ็บคอก็หิ้วต้องหิ้วทุกว่ากันไหน หิ้วทุกคำถามอ่ะ
เออเออเออ
หิว ไม่เท่าไหร่ขอขยี้อีกเรื่องนึงคืออเล็กตอนให้สัมภาษณ์อะ เขินจริงนะเพราะไม่เคยเห็นผู้ชายเวลาให้สัมภาษณ์แล้วเดินหมุนขนาดนั้นอะ
อืม
คือวันนั้นอเล็กเดินหมุนแบบ ต้องเขินเลยพี่
ต้องคิดตอนแรกคิดใจอยู่ในธรรมะหรือเปล่าวงกลมแบบ
ไม่ได้เดินจงกรม
ไม่ใช่เขาเขินม้วนไงเคยเขินแบบเนี้ย
อยู่ดีก็หมุนม้วนต้วนเขินแทน
เคย
เคยไหม
ผมเคยจริงๆเคยตอนให้สัมภาษณ์แต่ว่านานแล้วนะพี่
เขินตอนให้สัมภาษณ์เหรอ
นานตอนนั้นเป็นหนุ่มอยู่
ตอนนั้นเป็นหนุ่มอยู่
ตอนนี้แก่ละ
ครับผม เอออุ้ย
มีลูกมีเต้าแล้วไง
อุ้ย
ไม่ความว่าแก่เรียกว่าอายุเยอะขึ้นก็พอแล้ว
โอเค
ประสบการณ์มากขึ้น
ประสบการณ์มากขึ้น
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ก็บางครั้งก็เด็กบ้างแหละ
ข่าวเมื่อกี้กำลัง happy เลยข่าวนี้ไม่
ค่ะ
ครับ
happy นะความรักไม่ happy
อ้าว
เอาทำไมล่ะ
เพราะว่าเลิกรากันแล้ว
ว่า
แต่การเลิกราครั้งนี้ของน้องเบียร์เดอะวอยซ์เธอโพสต์เอง
อืม
ค่ะ
เธอโพสต์ยาวเลยเพราะว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเจอแบบว่าภาพคู่หรือว่าคลิปคู่กันกับแบบแฟนหนุ่มอะไรเงี้ย
อืม
หลายคนถามเธอก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วบางทีเรื่องเราต้องเปิดเผยแหละเธอก็เลยโพสต์เลยบอกว่าเลิกลากันแล้วนะกับแฟนหนุ่มเกมเมอร์ดังอ่ะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าหลายอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้แล้วก็ความเป็นด้วยวัยด้วยแหละความวัยเอ่ยความคิดเอ่ยต่างๆนานาฐานะความเป็นแฟนเลยลดละลงแล้วก็เลิกรากันไป
อืม
แต่ว่างานนี้ทำไมเลิกไม่ดีก็ไม่ทราบการโพสต์ยาวของน้องเบียร์เนี่ยบอกเลยว่ามีเรื่องราวของการทำร้ายร่างกาย
ครับ
ค่ะ
ข่มขู่
อุ้ย
แล้วก็บุกรุกบ้าน
กับแฟนเกมเมอร์เนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
คือเหตุการณ์เนี่ยบอกเลยว่าเธอถึงขั้นต้องโพสต์บอกว่าเรื่องราวนี้มันจบไม่สวยและสำคัญคือการโพสต์ครั้งนี้เขาหวังว่าจะไม่มีเรื่องราวที่เคยทำมาเนี่ยอีกนะ
ค่ะ
หยุดคุกคามฉันหยุดโพสต์ว่าฉันหยุดไปบ้านฉันแล้วทำนี่ทำนั่นเพราะกล้องวงจรปิดหรือเรื่องราวต่างๆนะมันถึงขั้นการต้องแจ้งความ
อืม
อืม
ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ฟ้องร้องกันว่าไปปณีประนอมแล้วนะ
ครับ
หยุดการกระทำซะแล้วก็กลับตัวกลับใจเป็นตัวอย่างที่ดีของแฟนคลับเด็กๆเพราะเด็กๆมีเธอเป็นไอดอลเยอะมาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็งานนี้บอกเลยว่าเบี้ยขอความกรุณาให้จบในโพสต์นี้ ไม่สัมภาษณ์เพิ่มเติมไม่ตัดต่อหรือตัดทอนตัวหนังสืออยากจบแบบเรื่องทั้งหมดเนี้ยต่างคนต่างเริ่มใช้ชีวิตใหม่ของตัวเอง
โห
ชัดเจนมากเลยเพราะ
ครับ
ชัดเจนแฟนคลับก็มา
ว่าเลิกกันด้วยอะไร
แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากเลย
อืม
ผู้หญิงเวลาเจอเรื่องแบบทำร้ายร่างกายอะเจ็บนะ
เจ็บ
อืม
แล้วมันก็ไม่ดีอะคือคนรักไม่ควร
แค่ผลักอกพี่ก็ต่อยปากแล้วนะจริง
ฮะอะไรนะ
พี่พวกนี้แค่ผลักอกพี่ก็ต่อยปาก
โอ้โหโหดเกิน
พี่เป็นคนมือไม่รู้มือขวาไปเลยก็ไม่
อุ้ย นี่ตื่นหรือยัง ต่อยกันในฝันใช่ไหม
<laughs>
บ้าพี่บู้แล้วจะทำ
ไม่มีหมายถึงว่าถ้าพี่เป็นผู้หญิง
อ๋
อ่า
ถ้าโดนแบบอย่างเงี้ยพี่เอา
อ
ครับ
คืนเลยนะ
เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มพี่ตุ๊กกี้นิดนึงคือแฟนของเบียร์เนี่ยเขาเป็นนักสตรีมเมอร์เป็นนักเกมเมอร์ชื่อดังนะ
เออ อ๋อ อ๋อ
ชื่ออะไรอะเขียนดิ
ครับผม
เขียนดิเสียง
วอนอนั่นแหละ
อ๋
ใครอะ
วอนอ
อ ตัวใหญ่ๆในน้ำ
นั่นแหละ
พ่นน้ำตรงหัว
ตรงนั้นต้มหัวเดี๋ยวพูดให้แล้ว
พ่นน้ำตรงหัว
ใช่แล้ว
ตัวใหญ่ๆ
ว่า ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ stream แล้วคนดูเยอะมากพวกเด็กๆเหมือนที่เขาบอกว่า
เหรอ
อ๋อ
เขามีไอดอลก็คือเขา
อ๋อ
มีไอดอลเยอะมากถ้าเขาทำอะไรผิดเดี๋ยวกลัวไอดอลจะทำตาม
พูดวันนี้เด็กๆนะอย่างที่บอกว่าอย่าไปว่าเด็กๆเลยว่าเด็กๆอ่ะเลือกเรียนแบบได้ว่าอันไหนดีไม่ดีจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะถ้าฉันรักฉันทำตามเลยนะบาง
อืม เออ
อืม
เรื่องอ่ะ
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเขาโพสต์มาแบบนี้คุณพี่นักข่าวก็ทราบแหละว่าเราจบแค่ตัวหนังสือเขาไม่
เข้าใจละ
อืม
ตัดต่อไม่สัมภาษณ์แค่นั้นจบ
อืมนะขอให้จบด้วยดีกันละกัน
ครับผม
ครับ
นะคะ
เรามาฟาดเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมสำหรับสาวคนนี้นะฮะสาวคนนี้นะครับเพิ่งออก
ค่ะ
The War Song นะครับร้องข้ามกำแพงไปไม่นานนะครับผมกับนักร้องสาวพันธ์วรการนะครับซึ่งงานนี้นะฮะคุณเต๋อฉันทวิทย์นะฮะก็มาเซอร์ไพรส์นะครับหลังจากที่เทปนี้
อืม
on ไปเนี่ยสาวพันธ์บอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยลุ้นมากว่าจะทายถูกไหมซึ่งตนเนี่ยก็จำคุณเต๋อได้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้ค่อยได้เจอกันแต่ก็ติดตามข่าวคราวของคุณเต๋อตลอดนะครับผม วันที่คุณเต๋อเนี่ยลงภาพคู่กับคุณใหม่ดาวิกานะฮะคุณพันธ์เนี่ยก็เข้าไปแซวด้วยนะว่า
อืม
ค่ะ
เป็นคู่ที่น่ารักมากแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ฮะประเด็นคือที่เราจะถามคือเธอเนี่ยถูกเลขท้าย3ตัวเนี่ยบ่อยจังเลย
เออใช่
นะฮะอยากจะ
ฉัน
อืม
รู้ว่าไปขอที่ไหนมาหรืออะไรเข้าฝันเธอถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
เออ อืม
มีคนพูดถึงค่ะก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าช่วยลุ้นอยู่บอกว่าพันจำได้ไงเก่งแต่บางคนก็บอกว่าหนูก็จำได้เหมือนกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้เจอกับเต๋อแบบโหหลายปีมากๆเกือบ10
ค่ะ อ่าอ่า
ปีได้แล้วมั้งคะก็รู้สึกว่าได้กลับมาเจอทางนี้ก็สนุกดีแล้วก็ยังแบบยังรู้สึกคิดถึงวันที่เราเคยแบบถ่ายหนังด้วยกันบรรยากาศเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามไอจีกันอยู่
ค่ะ ค่ะ หวานหวานอยู่นะเขาอะช่วงนี้ <laughs>
ใช่ใช่ใช่เราก็จะเข้าไปแซวบ้างเขาก็เวลาเราลงอะไรเขาก็จะมาแซวบ้างเราก็ผลักกันแซวอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ไปหมุนลอตเตอรี่มางวดก่อนที่สลากกินแบ่งเราได้เลข4อย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยเลข4จะถูกโฉลกกับเราไว้งวดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปซื้อเลข4
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4ไว้ค่ะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ถูกเลขท้ายข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไปดันไปถูก3ตัวหลังโดยที่เป็นเลข8
ค่ะ
4 4ก็เลยเป็นความโชคดีของเรา
ว้าว
จริงๆแล้วก็ถามว่าการลุ้นในเรื่องการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมากมายแค่ไหน
ครับ
คนถูกเขาไม่โพสต์หรอก
อืม
อืม
แต่ว่าเขาโพสต์เพราะเขาดีใจไงตัวสองตัวใบสองใบเขาก็โพสต์แล้ว
ใช
ดีใจ
ก็เลยแบบบ่อยความบ่อยก็เลยเกิดขึ้นกับน้อง
่
อืม
ผัน
ถูกต้องก็เป็นโชคที่ดีนะคะแล้วก็เป็นนักร้องที่มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว
ครับ
คิดถึงเสียงเขาเนาะ
ค่ะ
อยากให้ออกเพลงบ่อยๆเขาเพิ่งออกล่าสุดมาอะไรนะแอบซ่อนใช่ไหมเดี๋ยวเห็นว่าจะมีเพลงใหม่อีกแล้ว
ใช่ แอบซ่อน
เอ้ย
เร็วๆนี้
เปิดเผยเหรอ ชื่อเพลงเปิดเผย
ฮะ อ๋อแอบซ่อนแล้วมาเปิดเผยอะไรอะอะไรพี่
<laughs> พอแล้ว
ไม่ใช
มาแล้วผู้มาแล้ว
พอ่แล้ว
เอ
ผู้มาแล้ว
อ
บอกเลยว่าหลังจากที่เห็นหัวพี่ตุ๊กกี้แล้วพี่ผู้
ขา
ครับ
วันนี้วันลอยกระทง
ถูกต้อง
อืม
ตั้งแต่เช้าจนทุกวันนี้บางคนยังไม่เลิกโพสต์นะเพราะตื่นเต้น1ปีมี1ครั้ง
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรารวบรวมเลยว่าในวันลอยกระทงปีนี้เนี่ยหรือในรอบ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยสีสันคนบันเทิงเขาแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างไรไปดูคนแรกกันเลย
ค่ะ
อืม
คนนี้ง
โอ้โห
งว่าเมื่อไหร่จะพักไม่เหนื่อยหรือไงเทศกาลมาคนแรกตลอดเลยพี่เอสุภชัยของเราว่าปังพลังเยอะโฟกัสตั้งแต่ข้างบนแหละหัวท่ารำท่าเต้นพูดได้ง่ายๆคือข้างล่างนี่คืออะไรคุยกันก่อน
อืม ขาสั้นอะเหมือนขาสั้นเนาะ
รีบเหรอ พี่เอรีบหรือว่าพี่เอยังไง
เหมือนตำรวจไงแต่งครึ่งท่อน อันนี้ลอยกระทงครึ่งท่อน
แต่ว่าความแบบว่าความขยันของการทำคอนเทนต์ของพี่เอเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช
ครับ
ถือว่าโอเคค่ะจะลืมใส่ไม่ลืมใส่ไม่รู้แต่ภาพออกมามันดีม
่
อืม
าก
เออน่ารัก
คนต่อไปค่ะน้องแซมมี่คาเวลค่ะงานนี้บอกเลยว่าโชว์เหนือค่ะแต่งชุดไทยใช้ความสามารถในการเล่น
อุ้ย
surfboard กับลีลาสุดพริ้วบนสายน้ำ
ครับ
คือเลิศจริง
โหดอ่ะ
เก่งด้วย
ๆหน้าก็ลอยแล้วกระทงไม่ต้องลอยก็ได้มั้งนี่เป็นไงล่ะคือ
อืม
นี่
เท่เนาะ
คือเขาเก่งจริงนะเพราะเราสังเกตอะไรรู้ว่าชุดว่าเปียกหรือเปล่าเฮ้ยชุดเขาไม่เปียกนะเขาเล่นเก่งจริง
แสดงว่าขึ้นปุ๊บลงเลยลงเรือเลย
ใช่
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะสายแฟชั่นยกให้เธอเลยจีน่าเดอะเฟสแล้วก็แอมแมนด้าชาลิสาค่ะ
อืม
tag team แปลงโฉมตัวเองเป็นนางนพมาศสวยสง่างามเลิศ
อุ้ย
สะกดสายตาแฟนๆอย่างมากเลยกดไลค์กดแชร์เยอะมากทรงผมเก๋กูดนะพุ่มแบบ fierce เดินฉับฉับ พี่ทำไม่ได้ท่านี้อ่ะ
โอ้แล้วแบบเวลา
ขาช่วงขาของพี่ไม่เท่าเขา
เขาตัดต่ออย่างเงี้ยดีเนาะ
ดีทำดีอันนี้คอน้เทนต์เลิศแต่ยกความเป็นไทยต้องยกให้คนคนนี้ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็ตามมาเต็มไม่จะเป็นการแต่งตัวหรือกระทงที่ถือนั่นคือคุณเก่งทัชยะค่ะ
โอ ค่ะ ค่ะ
คุณเก่งทัชยะไม่ธรรมดาอย่างที่บอกว่าสายเลือดความเป็นไทยแท้ก็คือเขานี่แหละอะไรก็ตามที่ทำนะความเป็นไทยเนี่ยเขาเต็มร้อยเต็มที่
ครับ อือฮึ
ที่สุดเลยนะคะหลายคนก็ชมว่าพ่อเทพบาบูตเอ้ยพี่อลังการมากพี่เอ้ยโคตรเท่เลยพี่เอ้ยชอบมาก
อืม
ปังสุดนี่คือรวบรวมมาละสีสันคนบันเทิงของเราในเรื่องราวของรับวันลอยกระทงค่
ค่
ครับผม
ะ
ะนะ
นะ
คืนนี้ก็ลอยกระทงกันให้มีความสุข
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องครับผม
ครับ
หลังจากที่พี่ตุ๊กกี้บอกแล้วว่าดาราหลายๆคนแต่งวันลอยกระทงแล้ว
ครับผม
ค่ะ
เราก็อยากรู้ว่าดาราเนี่ยเขาอธิษฐานอะไรกันบ้างพี่ตุ๊กกี้
เออ
ถ้าอยากรู้นะฮะเรามีสกู๊ปพิเศษนะครับผมไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่หลายต่อหลายคนตั้งตารอสำหรับเทศกาลลอยกระทง โดยในปีนี้จะตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน เรียกได้ว่าเป็นปีแรกในรอบ 2 ปี หลังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่คนไทยจะได้จัดงานรื่นเริงทั่วทุกภาค จะคึกคักไปด้วยแสงสีตระการตาของประเพณีอันงดงาม หลังห่างหายไปนาน วันนี้ทางรายการฟาดข่าวบันเทิง จะพาไปชมกันว่าเหล่าดาราศิลปินจะอธิษฐานอะไรกัน ที่ได้กลับมาลอยกระทงครั้งแรกในรอบ 2 ปี
ถ้ามันเป็นไปได้จริงก็อยากที่จะให้แบบเนี่ยโรคโควิดหรือว่าโรคภัยต่างๆ ที่มันมาเยือนฆ่าชีวิตคนไทยไปฆ่าชีวิตคนแบบทั่วโลกไปเนี่ยอยากให้มันหายไปหายไปอยากให้ทุกคนกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ
อยากให้ ข้าวราคาขึ้น <laughs> ข้าวแพงขึ้นหน่อยสงสารชาวนาครับ แล้วก็อยากให้น้ำมันครับถูกๆ
ขอให้สายไฟฟ้าในกรุงเทพลงดินสักที มันขัดใจอ่ะ หมู่บ้านเป็นแบบ ไฟสายไฟมันลงดินเนี่ยแต่หน้าหมู่บ้านเนี่ย โอ้โห นั่นแหละ ผมก็เลยรู้สึกแบบ
อยากจะกราบขอบพระคุณเจ้าแม่คงคาอย่างมากเลยในปีนี้ที่จะได้ลอยกระทงกันผมเนี่ยเป็นคนใช้น้ำเยอะเพราะผมเลี้ยงปลาสิ่งที่กลัวที่สุดคือเดี๋ยวเจ้าแม่คงคาจะโกรธเอาว่าสิ้นเปลืองน้ำผู้บริโภคอื่นๆจะไม่ได้ใช้ผมก็พยายามที่จะบอกจะอธิบายให้ทราบว่าผมเอาน้ำที่บ่อเลี้ยงเนี่ยไปรดต้นไม้ต่อนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางทางน้ำปลอดภัยทุกครั้ง
อยากให้ทุกคนสามารถแบบใช้ชีวิตกันแบบว่าสามารถใกล้ชิดกันได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอเชื่อว่าความใกล้ชิดมันจะทำให้เกิด relationship ที่ดีอะไรเงี้ย
อยากให้แบบทุกคนรอบข้างหนูอะอยากให้แบบสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขแค่นั้นก็พอค่ะแล้วก็ถ้ามีเงินเข้ามาเทมาก็ดี <laughs>
และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งสำหรับคำอธิษฐานของศิลปินดาราที่ทางรายการนำมาให้ชมกัน ซึ่งถึงแม้ว่างานลอยกระทงสามารถจัดได้ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่กำหนดเว้นระยะห่างและสวมแมสตามวิถี New Normal กันด้วยนะคะ
ใครอธิษฐานอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ
จ้ะ
อีกหนึ่งรายการที่ต้องติดตามนะคะ รายการ T-POP ค่ะ รายการที่รวมตัวศิลปินนักร้องมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าในแต่ละสัปดาห์นะทีมงานจัดเต็มมากๆเลย เพราะศิลปินก็อยากมาขึ้น stage แห่งนี้ วันเสาร์นี้คุณผู้ชมรอพบกันเลยนะคะ กับเจ้าแม่บัลลังก์เพลงช้าคุณพั้นช์วรการค่ะ มีซิงเกิลล่าสุดด้วยของ Wonder Flame วง Rooftop นะคะที่ featuring กับ Wonder Flame ด้วยค่ะ แล้วก็มีความน่ารักสดใสนะคะ ไปกับน้องๆ CGM48 นะคะ แล้วก็ยังมีวง Boom Boom Cash แล้วก็มีซิงเกิลล่าสุดนะคะจากวง Lust ด้วยค่ะ ห้ามพลาดชมกันนะคะ รายชื่อศิลปินแน่น ๆ โชว์จัดเต็มขนาดนี้นะคะ ในวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมโหลดแอป T-Pop กันด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชม
สุดยอดมากครับ
ครับผมท่านผู้ชมฮะช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าใครอยากเก่งเรื่องการขายออนไลน์
อุ๊ย
ห้ามพลาดครับกับฟาดข่าวบันเทิงครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงดีที่ต้องมีดวง และทุกนาทีต้องมีโชค ในรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค วันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาปรากฏการแข่งขันร้องเพลงครั้งใหม่ จากเหล่าศิลปินมืออาชีพของเมืองไทย ทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ที่จะมาโชว์ความสามารถในรายการเพชรคู่เพชร 300 ดูอะไรดีๆที่ช่อง Workpoint
T-POP Application ประสบการณ์ใหม่ที่เชื่อมคุณและศิลปินคนโปรดให้ใกล้ชิดกันมากกว่าที่เคย สุดฟินในแฟนดอมแบบครบจบในที่เดียว และเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมาย เฉพาะสาวก T-POP App เท่านั้นนะ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
1 ปีที่ผ่านมา อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ได้เวลาแล้วที่คนไทยกลับมาคึกคักกันอีกครั้ง เขาจึงกลับมา
ปัญญาตลาดแตกแจกหนักทั่วไทย แล้วเจอกัน
รายการปัญญาตลาดแตกชวนพ่อค้าแม่ค้าผู้รักความสนุกสนานทั่วไทยสมัครร่วมรายการ เพียงรวมทีมพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดเดียวกัน หรือตั้งร้านค้าอยู่ใกล้ๆกันให้ได้ทีมละ 6 คน แล้วส่งประวัติพร้อมรูปถ่ายและเบอร์โทรติดต่อกลับมาที่ inbox เพจ Facebook ปัญญาตลาดแตก หรือส่งจดหมายมาตามที่อยู่ที่เห็นนี้ ดูข้อมูลการสมัครเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ปัญญาตลาดแตก แล้วเตรียมรับการแจกหนักทั่ว
คุณผู้ชมคะกลับมากับฟาดข่าวบันเทิงนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ธุรกิจออนไลน์กำลังมาแรงมากๆเลย แต่ว่าบางคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง วันนี้เรามีอาจารย์คนเก่งนะคะ อาจารย์ออฟ IT Expert มาแนะนำกันค่ะ สวัสดีค่
อาจารย์ออฟ
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ IT Expert
ครับ สวัสดีครั บ
ใช่เอาฉายานี้ก่อนมาได้ยังไงคะ IT Expert
ครับผมตัวผมเองนะฮะก็ต้องบอกนะฮะว่าฐานะที่บ้านเนี่ยค่อนข้างยากจนครับพี่ชมพู่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็สอนเสมอครับว่าตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ขยันมากครับก็ชอบไอทีมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็ตั้งแต่เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์เด็ก
ครับ
อืม
ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์
ค่ะ
นี่
เก็บเงินได้สักระยะหนึ่งครับก็มาเปิดธุรกิจของตัวเองครับก็คิดว่าการเปิดธุรกิจเนี่ยเราจะร่ำรวย
จะ
ค่ะ
นะครับ
รอด
ก็เปิดธุรกิจนะครับเกี่ยวกับร้านเน็ตร้านคอมพิวเตอร์เลยนะครับไม่ได้
อืม
อ๋อ
เปิดเล็กๆนะครับก็เปิดทั้งหมด6สาขาเลย
ค่ะ
อืม
นะครับมีคอมพิวเตอร์เนี่ยมากกว่า200เครื่องนะครับ
ครับ
อืม
เมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยครับโอ้โหธุรกิจร้านเน็ตเนี่ยบูมมาก
ใช
บูมมากหนูเป็นหนึ่ง่ในนั้น
เลย แต่ปัจจุบันนี้เคยเห็นไหมครับ
ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่เคย
ทุกคนก้มในมือถือหมดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เคยเห็น ใช่ครับก็เลยเจ๊งเลยครับก็เลยทำให้ตัวเองครับเป็นหนี้มาด้วยนะครับประมาณล้านหนึ่ง
ค่ะ โอ้โ
โอ้โ
นะครับ
ห
ห
แต่โชคดีครับว่าเราเนี่ยครับมารู้จักธุรกิจออนไลน์นะครับก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับมาสอน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยครับกับธุรกิจออนไลน์มา3ปีครับ
อืม
อืม
จากการลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกนะฮะจนประสบความสำเร็จนะครับมียอดขายเป็นหลักล้านเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับก็เลยอยากจะเอานำคอร์สดีๆอย่างเงี้ยครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นคอร์สโปรโมชั่นพิเศษครับวันใดวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้และแบ่งปันครับ
ครับ
ค่ะ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยแต่ต้องถามนิดนึง
อืม
ไอ้ยุคโควิดแบบเนี้ยมันมีปัญหากับธุรกิจออนไลน์ไหมคะ
อืม
ครับต้องบอกเลยจริงๆนะครับว่าจริงๆธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับมีผลกระทบเหมือนกันครับแต่เป็นผลกระทบเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
ครับ
อุ้ย
แต่ถ้าเป็นผลกระทบเชิงลบเนี่ยอย่างเช่นธุรกิจร้านค้าทั่วๆไปครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
อ๋อ
ร้านค้าร้านขายทั่วๆไปสังเกตไหมครับ
ค่ะ
บางธุรกิจเนี่ยถึงขั้นเจ๊งเลยนะครับ
ปิดอืม
อืม
หรือบางคนทำงานประจำเนี่ยนะครับก็ตกงานว่างงานกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมฮะแต่ธุรกิจออนไลน์เนี่ยสวนกระแส
อืม
อืม
ดูจากวันที่เท่าไหร่ครับวันที่11เดือน11 สังเกตไหมครับ
ค่ะ
ถล่มทลายค่ะ
โอ้โหประเทศไทยนะฮะมียอดขายนะครับเป็นอันดับ2ของโลกเลย
ค่ะ
นะครับแต่สังเกตไหมครับคนก็เลยเข้าใจว่าอย่างเงี้ยนะครับเราจะมาทันคนอื่นหรือเปล่านะ
ค่ะ
ใช่
ครับเพราะว่าน่าจะมีคนซื้อขายกันเยอะจริงไหมครับ
อืม
อืม
ดูจากตัวเลขนะครับพบว่า 80% เนี่ยนะครับเป็นผู้ซื้อ
ค่ะ
นะครับ 20% เนี่ยเป็นผู้ขาย
โอ
เราจึงต้องย้ายตัวเองครับจากผู้ซื้อครับขึ้นมาเป็นผู้ขายได้ครับผม
้ จะได้ทำรายได้แล้วก็สร้างกำไรได้ด้วย
ถูกต้องครับ
อ้าวหนูถามหน่อยค่ะว่าหนูไม่มีสินค้า
อืม
ครับ
ได้ไหม
ถ้าเราไม่มีสินค้าลูกค้านะครับหรือนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะครับในคลาสเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
อืม
กลุ่มแรกก็คือมีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็สามารถนำความรู้ของผมเนี่ยนะครับไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองได้แต่
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งครับคือไม่มีสินค้าเนี่ยก็สามารถนำสินค้าของอาจารย์เนี่ยไปขายได้เลย
โอ
ค่ะ
้
นะครับ
แล้วบางคนบอกว่าไม่มีคอมอะไรอยู่กับบ้านเลยมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยเริ่มต้นได้ไหม
ครับต้องบอกจริงๆนะครับว่าจริงๆเนี่ยนะครับคอมพิวเตอร์ของเราหรือมือถือของเราตอนนี้มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
นะฮะสังเกตไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าเวลาเราจะมาเรียนตอนนี้เนี่ยมันจะยากไหมออนไลน์
อืม เออเออนี่แหละค่ะ
อืม
จริงไหมฮะยิ่งคนอายุเยอะๆด้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนจำได้ไหมครับเวลาเราแปรงฟันเนี่ยนะครับถามว่าแปรงฟันครั้งแรกยากไหม
ค่ะ ยาก
เด็กๆอะเนาะยาก
แต่ปัจจุบันทำไมเราแปรงฟันไปด้วยครับเราโทรศัพท์ไปด้วยได้
ยากเด็กๆยากเอ
อ๋อ มันฝึกกันได้
ใช่ครับเพราะเราทำสม่ำเสมอจริงไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆและสม่ำเสมอนะผมเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จแน่นอน
และถ้าอยากเรียนราคาแพงไหมอะคะ
ครับต้องบอกเลยครับว่าคอร์สนี้นะฮะจากราคานะฮะ 8,900 บาทนะครับเหลือเพียง 89 บาท
โอ้ย
ฮะ
ใช่ครับ 89 บาท
ตกใจเลย
เรียนอะไรบ้างคะนี่89 บาทนี่
นะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าในรายการนี้นะฮะผมให้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ฮะ
8,900 บาทหรือเพียง 89 บาทนะครับ
ค่ะ
และพิเศษนะครับสำหรับคนที่ add ไลน์เข้ามาทันตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ให้เรียนฟรีไปเลยครับ
อุ้ย
โอ
100 คนแรก
อ๋
้
นะครับสามารถติดต่อมาที่
อ
Line ID นะครับตัว at นะครับ @sign นะครับ IT 789นะครับหรือโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
0927899956 ครับ
ค่ะ
100 ท่านเท่านั้น
ครับถูกต้องครับถูก 100 ท่านแรกเนี่ยเข้ามาเรียนฟรีได้เลยนะครับใน
เอาแล้วที่เรียน ฟรี
แต่หลังจากนั้นก็89 บาท
89 บาท
ถูกต้องนะครับ
อย่างนี้คนที่สมัครทันหรือว่า add ไลน์เข้ามาสนใจเนี่ยจะได้เรียนอะไรบ้าง
ครับต้องบอกเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับผมเอาประสบการณ์นะครับที่ผมเคยล้มเหลวมาก่อนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เคยประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมาย่นย่อนะครับเป็น shortcut จัดเต็มเลย
อืม
3 วัน 3 วิชาครับนะครับวิชาแรกที่สอนเลยครับก็คือทำร้านค้าให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง
จ้ะ
ค่ะ
30 คำที่แม่ค้าควรรู้ต้องใช้อะไรบ้าง
จ้ะ
นะครับแล้วเทคนิคการปิดการขายครับกลยุทธ์การต่อรองแล้ว
อืม
อืม
ก็การค้นหากลุ่มเป้าหมายครับที่ซ่อนอยู่ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้ววันสุดท้ายเนี่ยเป็นวิชาทำมาหากินเลย
อืม
นะฮะสินค้าอะไรครับที่ขายได้และสินค้าอะไรขายดี
ค่ะ
อยากรู้ไหมฮะสินค้าอะไรขายได้ขายดี
อืม อะไรคะ
ก็สินค้าที่ทำให้ผู้หญิงเป็นแบบนี้ครับสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยผอมกว่าใครแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมครับ
โอ้
อุ้ยหนูชอบอันสุดท้ายใหญ่กว่า
ย
จริงใช่ครับจริงๆนะครับถ้าสินค้าพวกนี้ครับเราสามารถขายได้
เดิม ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยครับอัตราการซื้อเนี่ยนะฮะมากกว่าคุณผู้ชาย
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็เพราะ
อืม
ปริมาณประชากรของผู้หญิงเนี่ยก็เยอะด้วย
เยอะกว่า
ค่ะ
และสินค้าของผู้หญิงเนี่ยครับซื้อขายด้วยอารมณ์ครับนะ
ค่ะ
อืม
ครับจึงจำเป็นมากๆครับที่เราต้องขายสินค้าประเภทความสวยความงาม
อ๋
อัน
อืม
อ
นี้คือต้องบอกเลยนะครับถ้าอยากจะมียอดขายเป็นร้อยล้านนะครับ
ค่ะ
ครับและหลายคนนะครับอยากหาสูตรสำเร็จนะ
อืม
อืม
ครับจริงๆบนโลกออนไลน์ครับไม่มีสูตรสำเร็จนะครับเขาบอกว่าคนเก่งเนี่ยจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองสังเกตไหมครับพี่เห็นคนเก่งหลายๆคนเนี่ยพยายามศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองแต่เขาบอกว่าคนฉลาดเนี่ยนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น
ค่ะ อ๋อ
นะครับจริงไหมฮะ
จริง
ก็เราก็ต้องไปหาคนที่เก่งๆมาสอนเราจริงไหมฮะ
จริง
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าคนฉลาดกว่านะครับเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ
อืม
ครับเราอยากจะสำเร็จเรื่องอะไรเมื่อกี้เห็นไหมครับเมื่อกี้นั
เออ อืม
กกีฬาเก่งๆนะครับนักกอล์ฟเก่งๆที่ตีไกลๆโดยส่วนใหญ่มี
ครับผม อืม
professional กับ
ถูกต้องถูก
จับหมดเลยนะครับ
ใช่
ต้อง
เหมือนกันครับวันนี้เราอยากจะเรียนออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้ประสบความสำเร็จนะครับเราต้องมาเรียนกับอาจารย์อ๊อฟ IT Expert ครับ
นี
อืม่
นะครับ
ต้องบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะคุณผู้ชมนะคนกำลังไลน์แอดกันกระหน่ำเลยย้ำอีกทีว่าถ้าทันเนี่ยได้เรียนอะไรบ้าง
ครับเรียนนะครับทั้งหมด3วัน3วิชาเมื่อกี้ที่เป็น
ค่ะ
Facebook Marketing นะครับและยังแถมอีก3วันครับเป็น
ค่ะ
อ๋อ
Line Marketing
โอ
ค่ะ
นะครับต้อนนี้นะครับน้อง Line เนี่ยแซง Facebook เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
โอ
จำนวนคน้เล่นนะครับแล้วก็สอน TikTok Marketing
จ้ะ
ค่ะ
นะฮะทำ YouTube ยังไงครับให้เป็นแสนวิวล้านวิวภายในค่ำคืน
อ๋อ อืม
อืม
แล้ววันสุดท้ายครับจะสอนเทคนิคนะครับการทำ YouTube ครับ
ค่ะ
ตัดต่อยังไงแต่งภาพยังไงตัดคลิปยังไงนะครับใน3+3นะครับย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จาก 8,900 บาทนะครับเหลือเพียง 89 บาทนะครับ
ค่ะ
อืม
100 สายแรกณตอนนี้นะครับที่โทรมาหรือ
ครับ
add ไลน์เข้ามานะครับให้เรียนฟรีไปเลยครับเพราะเชื่อว่าความรู้นะฮะยิ่งเก็บยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งได้เสมอนะครับสามารถติดต่อมาที่
จ้ะ
Line ID นะครับ @it789 หรือโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
0927899956 ครับ
ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยจะเด็กจะผู้ใหญ่หรือว่าจะคนแก่หรือสูงวัยได้หมด
ค่ะ
ได้หมดครับแล้วเราสอนเนี่ยนะครับเราสอนผ่านโปรแกรมโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับไม่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเดินทางมานะครับ
อืม
อืม
ก็สามารถเรียนได้นะครับและเรามีครูพี่เลี้ยงให้ด้วยนะครับบางคนเนี่ยนะครับเวลาไปเรียนแล้วเนี่ยกลัวตามเพื่อนไม่ทันนะครับเราก็เลยมีครูพี่เลี้ยงครับที่เป็นวัยเดียวกันเนี่ยนะครับมาบอกเลยครับว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ต้องทำยังไงโหลดยังไงนะครับ
โอ
โอ้
แล้วก็สอนแบบจับมือทำเลยนะครับ
้ โอ้ดีเลยต้องบอกอย่างนี้มันมีคนที่มาเรียนรู้แบบนี้แล้วเอาไปใช้ทำได้จริงๆนะกับยอดขายปังๆเนี่ยและยิ่ง
อืม อืม อืม
YouTube ตอนนี้นะมันมีผลกับคนดูมากเลยเนาะ
ถูกต้องครับก็มีนักเรียนหลายคนนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีนักเรียนคนหนึ่งครับเป็นวัยเกษียณนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเวลาเราเกษียณอายุหรือเราอายุเยอะๆเนี่ยนะครับจะต้องเป็นภาระให้กับลูกหลาน
ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมครับยิ่งเราอายุเยอะเราก็เป็นภาระลูกหลานเยอะ
อืม
ก็มีคุณยายคนหนึ่งครับมาเรียนการแต่งภาพแล้วก็ตัดคลิป TikTok นะครับมาเรียนเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาไปโหลด
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บนะฮะตื่นเช้ามามีคนติดตามเป็นแสนวิวเลย
โอ
อุ้ย
้ย
แล้วปัจจุบันนะฮะไม่ได้เป็นที่พึ่งนะฮะไม่ได้เป็นอะไรครับภาระให้กับลูกหลานละเป็นที่พึ่งให้ลูกหลานลูกหลานมาเป็นภาระเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ อืม
เออเพราะว่ามีลูกค้าเข้าสินค้ามานำเสนอไง
ใช
ทุกวันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากในการที่จะมาลงคอร์สเรียนครั้งนี้เพราะว่าต้องก้าวให้ทันเขานะ
่
ใช่นะแล้วเป็นอะไรที่สามารถศึกษาได้ไม่ยากใช่ไหมอาจารย์
อืม
ถูกต้องครับนะฮะออนไลน์ไม่ได้เป็นเรื่องยากครับมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำมาก่อนจริงไหม
อืม ค่ะ
อืม
ครับตัวอาจารย์เองเนี่ยก็เคยเป็นหนี้มาก่อนนะฮะก็สามารถพลิกชีวิตได้ก็เลยเอา
ครับ
ค่ะ
ความรู้ครับประสบการณ์มาสอนเพราะตอนนี้
โย
สอนนักเรียนไปทั้งหมด160 รุ่นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ย
โอ้ย
160,000 คนละ
ค่ะ
อืม
นะครับก็เลยเข้าใจครับว่าจริงๆเนี่ยฮะคนเริ่มต้นต้องเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ
เราต้องรู้วิชาอะไรบ้างแล้วเราต้องเข้าใจศาสตร์อะไรบ้างนะครับก็
อ
ค่ะ
เลยเอาความลับนะครับมาบอกเลยนะครับใน3วันบวกอีก3วันเป็น6 วัน 6วิชาครับจากราคา
ืม 6 วัน
8,900 บาทนะครับเหลือเพียง89 บาทนะครับ100 สายแรกให้เข้ามาเรียนฟรีเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสังเกตไหมครับพี่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับโลกมันก็เปลี่ยนไป
ใช่
โควิดมาอยู่กับเราเนี่ยประมาณ5รอบแล้ว
ใช
อืม
นะครั่บถ้าเปรียบเสมือนน้ำร้อนเนี่ยมันก็ลวกเรามา5ครั้งแล้ว
ใช่
ค่ะ
จริงไหมฮะเราอยู่บ้านเราไม่ได้เป็นโควิดแน่นอนแต่สังเกตไหมครับเราจะเป็นอีก
อืม
2-3 โรค
อือฮึ
อะไรคะ
โรคแรกคือโรคชักครับ
ชักอะไรคะ
โรคสอง
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
เออ
นะครับโรคที่2ครับ
สองค่ะ
โรคพองครับ
ห้องอะไร
อะไรคะ
หนี้สินพองโต
อ๋อ
โอ
นะฮะโรค3ครับ
้
สามค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคตีบครับ
ตีบอะไรคะ
ตีบอะไรคะ
กระเป๋าเงินตีบตัน
โอ้
ว้าย
ย
นะฮะต่อไปไม่เป็นอาจารย์แล้วมาเป็นตลกดีกว่า
เอ
นะฮะแล้วเรานะฮะเรียนออนไลน์นะฮะเราจะประสบความสำเร็จแล้วเราจะเป็นโรคหนึ่งครับ
อ
โรค
โรค
โรคอะไรคะ
อะไรคะ
เรื้อรังครับ
โอ้
รวยเรื้อรังครับแล้วรวย
โอ
ดี
แบบไม่รู้เรื่องนะ
้
ใช
ครับก็ขอ่เป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกคนเลยครับที่สนใจนะฮะสามารถ add ไลน์มาที่ Line แอดนะครับ IT 789นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0927899956 100 สายแรกนะครับเข้าเรียนฟรีได้เลยครับ
นี่สุดยอดมากๆเลย
หลังจากนั้นนะ 89 บาทเท่านั้นเองนะคะจาก 8,900 บาทกับคอร์สนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ออฟมากๆเลยนะค
ใช่ ขอบคุณอาจารย์ค่
ครับขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะ
ะ
ะ
ครับ
เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งพวกเรา3คนลาไปก่อนนะคะวันนี้ลอยที่ไหนลอยเอาความทุกข์ไปเอาความสุขกลับมานะคะ
ค่
ถูกต้อง
ล่ำลา
ะ
ครับ
กันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ